เปียก ยึดเปียกฝนตก ฝนลงเม็ด ดีครับ ฝนลงเม็ด แม่ พี่โป่งอีกคนพี่มาทางงู้นบอกฝนตก เออนู่นอะคึ้มๆเลยอะ เนี่ยก็ลงเม็ดแล้วเนี่ย ฝนลงเม็ดดิ แหมก็ลงเม็ด มาครับนี่คือสมาชิกเราลอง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 ของใหม่ ว่าไงไง โน่นรถผมมาเป็นไงบ้าง อืม วันนี้ไปไหนออกทริปไหน วันนี้ไปไหน น้องตุ้ยนู่นเลย ที่ เดี๋ยวจอดรถไม่ได้พื้นไม่ราบ เออจอดไหนจอดไปเถอะ โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อน